มะเขือยาวค่ะ เราก็เอามา หั่นตามขวางกับตามยาว เราลองเปลี่ยนรูปแบบดูนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใส่เกลือไปหน่อย เขาจะได้ไม่ดำค่ะ แล้วกระเทียมก็ เอามาปอก แล้วก็ล้างน้ำก็แช่น้ำไว้หน่อยนะคะ เพื่อ ไม่งั้นมันอาจจะมีเชื้อราอยู่ผัดมะเขือยาวค่ะ เราใช้มะเขือยาว2ลูกนะคะ แล้วพอดีที่ต้นมีมะเขือพวงนิดหน่อย เราก็เอามาใส่ด้วยค่ะ เครื่องเขาก็จะมีกระเทียม กับพริกนะคะ ตามธรรมดาเขาใช้หมู แต่พอดีวันนี้เรามีปลาดุกย่าง เราจะลองใส่ปลาดุกย่างนะคะ เดี๋ยวเอาไปแกะเอาแต่เนื้อ หรือจะ ทำเป็นท่อนๆก็ได้ค่ะ หักเป็นท่อนๆ แล้วก็จะใส่เต้าเจี้ยว นะคะ เต้าเจี้ยวนี้เราเอาไปล้างน้ำหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะเค็ม แล้วก็น้ำตาลทรายแดงหน่อย มันจะออกหวานนิดๆ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว สัก สองช้อน โต๊ะค่ะ แต่เราอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ เราชิมก่อน เพราะว่าเต้าเจี้ยวเนี่ยเขาจะเค็ม ถึงเราจะล้างน้ำแล้วเขาก็จะเค็มค่ะ เตรียม ตำพอแหลกนะคะ อย่าให้มันละเอียดมากนะคะ เอา หยาบๆค่ะ แล้วก็เอาพริกใส่ไปบุกๆ มันจะได้ไม่เผ็ดมากนะคะ เห็นไหมคะ พริกเราบุกพอหยาบๆเพื่อจะได้ไม่เผ็ดมากนะคะ ใครอยากกินเผ็ดมากก็เอาตักเป็นเม็ดไป เพิ่มค่ะ
มะเขือที่ ล้างแช่น้ำเกลือแล้วก็ เอาไปเกอะไว้ให้พอหมาดๆนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่กระทะนิดหน่อย แล้วก็เอามะเขือลงผัดพอสุกพอนิ่มมานะคะ เพราะเวลาเราเอาไปผัดจริงๆ เขาจะได้ไม่เป็นสีดำๆนะคะ
ที่ทอดไว้ พักไว้นะคะ
เอากระเทียมลงเจียวนะคะ น้ำน้อยก็ใส่ น้ำล้างครกนะคะ
ชิมค่ะ จืดไปนิดนึงนะคะ ก็เติมน้ำปลาไปครึ่งนึง แล้วก็เอาปลาที่แกะไว้ลงใส่ค่ะ
ก็ปลาลงใส่ค่ะ แล้วก็เอามะเขือที่ผัดไว้ลงมากบ ดับไฟแล้วนะคะ แล้วก็ชิมค่ะ
ใส่น้ำปลาหมดเลยนะคะ ชิมนะคะ ตกลงใส่น้ำปลากับน้ำตาลหมด แล้วก็ ชิม จะเค็มนำ นะคะ แล้วก็หวานตามนิดหน่อย
มะเขือยาวกับปลาดุกย่างก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำต้องขลุกขลิกนะคะ กด ไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในครั้ง ต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ